สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง GI Love วันนี้ 23 ธันวาคม 2021 ตามไปดูวันสบายกับน้องริชชี่กันนะคะ
โอ้ อันนี้
เอ๊ะเอ๊ะมาทานกับใครคะ
กินกี่คน กินกี่คน ใช่สองเหรอ
และพาไปดูริชชี่ลุคนี้น่ารักสวยหวานมากๆเลยค่ะ ซึ่งชุดนี้เป็นชุดแบรนด์ของพี่เจี๊ยบพิจิตตานั่นเองนะคะ สวยทุกลุคจริงๆกับสาวคนนี้ แต่แฟนๆก็ยังเอ๊ะๆอยู่นะคะว่าพี่จิวหมายถึงใคร
อันนี้ กินกี่คน กินกี่คน ใช่สองเหรอ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ